เจอหนูน้อยน่ารัก เจอหนูน้อยน่ารัก น่ารักจังเลยค่ะ หนูชื่ออะไรคะ หนูน้อยน่ารักน่ารักน่ารักกระจิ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 ก กระจิกกระจิก กระจิกกระจิก จ้องจ้องจ้อง จ้องจ้องอ่า เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จับได้แล้ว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  ป๊อกนี่เคาะหัวเลย เคาะหัวเลยป๊อกนี่เคาะหัวเลยป๊อกนี่ ป๊อก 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 ป๊อกนี่เคาะหัวเลยเห็นไหม พลิก หนูน้อยน่ารัก หนูน้อยน่ารัก หนูน่ารักไหมคะ หนูน่ารักจังเลย หนูน่ารักจังเลยลูก หนูน่ารักจัง ป๊อกกี้ป๊อกกี้ ป๊อก เคาะหัวเลย เคาะหัวหนูเลยหนูน่ารัก หนูอยากน่ารักทำไม เคาะหัวหนูเลยนี่ นี่ เจอแมวน้อยมาเข้าห้องน้ำ หนูน่ารักจังเลยลูก หนูน่ารักจังเลยเอากลับบ้านด้วยสบอเหรอ เอากลับบ้านด้วยสบอนี่ เอากลับบ้านด้วยสบอ เอออ้าป๊อกค่ะป๊อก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  ป๊อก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  เฉยนิ่งนิ่ง นางนิ่งแล้วโอ้เคลิ้มเคลิ้มเคลิ้ม โอ้นางเคลิ้มจะหลับแล้วหลับแล้ว หนูหลับแล้วเหรอ ไอ้หนูหลับแล้วเหรอ ไปแล้วนะ ไปละบ๊ายบาย ไปละอ่ะ กอดอ่ะ ไปละชมบรรยากาศข้างๆสวนสนุก สวนสนุกสวนสนุก
Go out there. I'm just gonna go to the bathroom and come in.
เจ้าหนูน้อยน่ารัก เด็ก ลูกคนดำตัวหนูน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลย ชมบรรยากาศข้างเขาค่ะ โอเค โอเคค่ะ หิวแล้วไปทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจออาหาร กระบับเนื้อ กระบับเนื้อค่ะคุณผู้ชม
Here's one with chicken.